เปิดที่มาความศรัทธา หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ หลวงปู่ทวด หรือสมเด็จพระราชมุนี สามีรามคุณูปมาจารย์ ซึ่งคนไทยรู้จักกันดีในชื่อ หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ถือเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธาเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะชาวปากใต้ที่นิยมกราบไหว้บูชา เนื่องจากเชื่อว่าบารมีหลวงปู่ทวดจะช่วยคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง หลวงปู่ทวดเป็นพระสงฆ์ที่มีชื่อเสียงอยู่จริงในสมัยอยุธยา รัชสมัยของสมเด็จพระเอกาทศรส ประวัติหลวงปู่ทวดอาจจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปบ้าง ขึ้นอยู่กับตำนานในแต่ละท้องถิ่น แต่เรื่องเล่าหลักค่อนข้างเป็นไปในทิศทางเดียวกัน ราวปี พ.ศ. 2125 นายหูและนางจัน ชาวอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ได้ให้กำเนิดลูกชาย ตั้งชื่อให้ว่าปู โดยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พ่อแม่ผูกเปลลูกไว้กับต้นเม่า ระหว่างที่กำลังเกี่ยวข้าวอยู่ในนา แต่ปรากฏว่ามีงูจงอางตัวใหญ่เลื้อยมาพันรอบเปล ทั้งสองคนจึงตั้งจิตอธิษฐานไม่ให้งูจงอางทำร้ายลูก หลังจากนั้นงูก็คลายรัดเปลและเลื้อยหนีหายไป ทว่าได้คายเมือกแก้วทิ้งไว้บนตัวทารกด้วย ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นลูกแก้วขนาดใหญ่แวววาว เมื่อเศรษฐีที่เป็นเจ้านายของนายหูและนางจันรู้เรื่องเข้า ได้บังคับเอาลูกแก้วมาเก็บไว้เอง แต่ชีวิตกลับเจอแต่อุปสรรค ฐานะความเป็นอยู่เริ่มขัดสน จึงต้องคืนลูกแก้วให้แก่เด็กชาย พร้อมทั้งยกหนี้สินและปลดปล่อยนายหูและนางจันให้หลุดพ้นจากการเป็นทาสในเรือนเบี้ย ต่อมาเมื่อเด็กชายอายุได้ 7 ปี พ่อแม่ส่งไปเรียนหนังสือกับพระอาจารย์ที่วัด และได้บวชเป็นสามเณรเพื่อศึกษาธรรมะ ซึ่งวัดที่ท่านได้เล่าเรียนนั่นก็คือ วัดดีหลวงและวัดศรีหยัง ซึ่งปัจจุบันเป็นวัดเก่าแก่ที่มีอยู่จริง ตั้งอยู่ในอำเภอสทิงพระ จังหวัดสงขลา ท่านได้เดินทางไปเรียนนักธรรมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก่อนจะเดินทางธุดงค์ไปตามจังหวัดต่างๆ มีผู้คนเลื่อมใสศรัทธา และได้รับพระราชทานสมณศักดิ์จากสมเด็จพระเอกาทศรส อภินิหารที่มาของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ผู้ที่นับถือหลวงปู่ทวดเชื่อว่าท่านเป็นพระอริยสงฆ์ผู้ทรงอภิญญาที่น่าเลื่อมใสศรัทธา มีเรื่องราวอภินิหารที่เล่าสืบต่อกันมานานกว่า 400 ปี จนกลายเป็นที่มาของคำว่า หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด สมัยที่ท่านยังมีชีวิต ท่านได้ขออาศัยเรือสำเภาเพื่อเดินทางไปยังกรุงศรีอยุธยา แต่ระหว่างทางเกิดพายุลมมรสุม ทำให้เรือสำเภาต้องจอดพักที่เกาะแห่งหนึ่ง จนน้ำดื่มหมด ลูกเรือต่างพากันคิดว่า ตั้งแต่เดินเรือมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ แต่เมื่อรับพระสงฆ์รูปนี้ขึ้นเรือ ก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนลำบาก จึงคิดวางแผนปล่อยหลวงปู่ทวดไว้ที่เกาะ ทว่าท่านได้แสดงอภินิหารด้วยการจุ่มเท้าซ้ายลงในน้ำทะเล ปรากฏว่าน้ำทะเลบริเวณนั้นกลายเป็นน้ำจืดที่สามารถดื่มกินได้ ทำให้เจ้าของเรือต้องขอขมาท่าน และนิมนต์ท่านขึ้นเรือเพื่อเดินทางไปยังกรุงศรีอยุธยาต่อไป ในขณะที่บางตำนานก็เล่าว่า มีโจรสลัดจับท่านขึ้นเรือเพื่อหวังลองดี แต่เรือกลับแล่นต่อไม่ได้ ลอยอยู่กลางทะเลหลายวันจนน้ำดื่มหมด ท่านจึงจุ่มเท้าซ้ายลงในทะเล ทำให้น้ำทะเลบริเวณที่จุ่มเท้าลงไปกลายเป็นน้ำจืดให้ดื่มกิน เหล่าโจรจึงเกิดความศรัทธากราบไหว้ขอขมานำท่านมาส่งกลับ เมื่อประชาชนรู้ข่าวก็พากันเลื่อมใสท่านนับตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีความเชื่อด้วยว่า ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์แห่งวัดเจดีย์ตำบลฉลอง อำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวดที่รักษาสัจจวาจาในการดูแลรักษาวัดเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนา ทั้งนี้หลวงปู่ทวดอาจมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปแล้วแต่พื้นที่ ชาวปักษ์ใต้นิยมเรียกท่านว่า หลวงพ่อทวด ตามประ